เปิดมาตาแรกพวกเราก็ต้องอยู่กับ original Elliot อยู่แล้วจริงไหม หลังจากที่เช็คเค้าโครงดีไซน์ตัวละครได้สักแป๊บหนึ่ง ผมก็วิ่งไปครับ ไปไหนเหรอ ไปปั่นไฟครับ พอดีว่าตอนนั้นกำลังหิวเงินก็เลยต้องรีบปั่นไฟเล็กน้อยเดี๋ยวคนแย่งเยอะ อ่านะ หลังจากนั้นผมก็เจอชายคนหนึ่งที่เดินหิวโหยมาอยู่ผมก็เลยป้อนพิซซ่าไปให้เขาชิ้นหนึ่ง ยังไงซะมันก็หนีไม่พ้นการปั่นไฟอยู่แล้วจริงไหม หลังจากนั้นผมก็มาดูเพื่อนที่กำลังยากลำบาก ตามหลังฆาตกรนิดนึง และสุดท้ายก็ป้อนพิซซ่าผิดคน <laughs> ซึ่งตอนนั้นคือผมแบบผมงงตัวเองเลยครับ ก็เลยต้องมาเสียเพื่อนทีหลังเพราะว่าผมปาพิซซ่ามั่ว ฮะ หลังจากนั้นผมก็เห็นเพื่อนใหม่ยากลำบากผมก็เลยโยนพิซซ่าให้แต่ใช่ครับมันเบี้ยว
อืมเพื่อนคนนี้ก็ต้องการ
ไม่พอนะครับ เจ๊ครับตัวนี้มันเฝ้าด้วยครับ ไม่เป็นไรครับเพราะสุดท้ายเพื่อนผมก็สามารถกินพิซซ่าแล้วก็หนีออกมาได้อยู่ดี แต่ก็ไม่นานหรอกครับสุดท้ายหลังจากที่เพื่อนผมเละเป็นโจ๊กตาต่อไปก็เป็นผม
เอ๊ะทำไมผมแบบ ทำไมผม
โจ๊กอยู่กับมันได้ประมาณหนึ่งนาทีผมก็ต้องมาเสียกับเล่ห์เหลี่ยมของก้อนหินอ่า
เป็นผมอะ เออ
milestone สอง เปลี่ยนชุดแถมเพิ่มกำไรสุดเท่มาด้วย
ไม่ตอนไหน
แถมยังใส่แว่นอีกต่างหาก แน่นอนครับ จังหวะนี้ปั่นไฟชัวร์ๆมันไม่มีอะไรนอกจากการปั่นไฟหรอกครับ การเล่น Elliot ของผมเนี่ย ยกเว้นฮิวนะ ปั่นเสร็จคนแรกที่ผมไปเจอเลยคือฆาตกร แล้วประเด็นคือเขาปาโดนผมด้วยเพราะว่าผมหลบแย่เกินไป หลังจากนั้นเหรอ ผมก็วิ่งลากแขนแล้วก็หนีกันยาวแล้วดูเหมือนว่าเขาจะไม่ปล่อยผมไปง่ายๆด้วยนะครับ ช่วงยังดีที่ผมสามารถวิ่งฉีกหลบออกมาได้ แล้วกว่าจะมาเจอ medkit ก็ช่วงราวๆสามสิบวิสุดท้ายเลย ผมเกือบจะชนะอยู่แล้วครับ แต่ว่าทูไทม์ดันเข้าไประยะประชิดตอน Mass Infection พอดีก็เลยเรียบร้อยไป แล้วก็ต้องจู้กันอีกสักพักเลย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เล็งผมนะ หลังจากนั้นผมก็มาป้อนพิซซ่าให้โกคูกิน แล้วก็ชิวๆครับ เอาชนะไปง่ายๆ milestone สาม ผมไม่แน่ใจนะว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้าง แต่ที่ผมพอสังเกตคือเข็มขัดแล้วก็กางเกงแล้วก็ลายเสื้อมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะ ซึ่งแน่นอนครับ ผมอยากจะปั่นไฟ แต่คือทำไม่ได้ไงครับตอนนี้ก็เลยต้องหนีไปก่อน แต่ทุกคนครับฆาตกรตานี้เขาคือมือ sniper สุดเทพ เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเองครับว่าทำไมผมถึงเรียกเขาว่า sniper สุดเทพ ซึ่งผมก็มาป้อนพิซซ่าให้เพื่อนอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งใช่ไหม ผมก็จุกกับเขาไปสักพักโดน Mass Infection ไปแล้วรอบนึง แต่ว่ารอบนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า ผมยังมี medkit แต่ผมก็ยังโลภมากอยู่ดีก็เลยปั่นไปด้วยใช้ medkit ไปด้วย โชคดีนะที่ผมฮิวทันก่อนที่ฆาตกรจะมาถึง ผมก็เลยรอดตัวไปได้ เฮ้ยรุ่นน้องพี่อยากกินพิซซ่าฟรีวะเอาพิซซ่าไหม แกคิดจริงๆเหรอว่าจะไล่ล่าฉันได้ ฉันเนี่ยมันคือ Elliot milestone เวลร้อยเลยนะเว้ยเฮ้ย milestone สี่ skin นี้คือมีหมวกอยู่ด้วยครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอปีกบนหัวคืออะไรครับ แต่เวลาเดินมันจะมีเอฟเฟกต์ตามด้วยโคตรสวย แถมเวลาวิ่งมันก็มีเอฟเฟกต์ที่ยาวขึ้นด้วยนะครับทุกคน ซึ่งตานี้ครับผมโชว์ความสามารถของเลเวลร้อยไปก่อนเลยปาเบี้ยว คืออีอย่างของมันวะ คือผมปาเบี้ยวทั้งๆที่ผมก็มีประสบการณ์ในการปาแล้ว ผมก็ทำได้แค่จ้องมันตกพื้น แต่ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายก็ต้องมีคนมากินมันอยู่ดี นั่นเกือบโดนโจมตีไปแล้ว แกคิดจริงๆอย่างนั้นเหรอว่าสามารถเอาชนะฉันได้ ฉันเนี่ย milestone สี่เลยนะ แล้วก็ไม่เหมือนกับตอน milestone สามด้วยที่ขี้โม้แล้วก็ตายทันทีเลย
แล้วจะมาปาพิซซ่าทำไมโอ้ย
ซึ่งก็ขี้โม้ไปได้สักพักผมก็โดนตีไปเกือบตายแต่โชคยังดี
โอเคโอเคผมคิดว่าผมน่าจะได้กินแล้วผมน่าจะได้กินแล้ว
ที่ยังมีพิซซ่าจากอีลอนมัสอีกคนหนึ่งอยู่
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้
ผมก็เก็บไปทางพิซซ่าเก็บไปทาง
เออโอ้ยเอ้ย
medkit เลยแล้วก็โดนตีไปทีหนึ่ง แต่ผมก็ดันเสียพลาดจังหวะไปให้มันตีอีกทีหนึ่งด้วยครับ ซึ่งตอนนี้เวลา ห้าสิบแปด วิ คือแบบผมเลือดแค่นี้โดนตีทีเดียวตายอีก ห้าสิบแปด วิ โอ้โห โคตรนรก แถมหมอนี่ยังไม่ปล่อยผมไปง่ายๆนะครับ คือแบบคิดจะเอาเวลาจากผมเลยอะซึ่งยังดีที่มันยังมีพิซซ่าให้ผมอีกชิ้นหนึ่ง ผมก็เลยแบบ โอ้โห ตอนนี้คือฆาตกรแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ต้องมาเจอกับผมร่างที่เลือดเกือบเต็ม แถมยังต้องจุกใหม่อีกรอบ ว้าว สุดท้ายตอนนี้ฆาตกรก็เลยแพ้ไปแบบโดนรุมเลยครับ คนน่าสงสารนะสำหรับผม แต่ผมก็ยังเยาะเย้ยเขา แล้วก็เป็นการจบ milestone ของ Elliot